เฮ้ย เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้นะครับมาอยู่กับช่องรีวิว toys CM นะ วันนี้ผมได้เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งนะครับ ถ้ามีเสียงลมเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้ผมได้ไปทำกิจกรรมของช่อง DJ เทสมิธกันนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง DJ เทสมิธนะครับ ผมก็ได้ไปทำกิจกรรมวาด fan art นะ ผมก็ได้เลโก้มานะครับ อันนี้เป็น mini figure สามตัว ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ มีปืนอีกแต่ว่าปืนขอไม่รีวิวนะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะฮะ แล้วก็มันไอ้นั่น มันแรงมาก มันยิงแรงมาก นี่ mini figure สามตัวนะฮะ แล้วก็มีเลโก้อีกอย่างหนึ่ง เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นตัวแรกนะครับ ขออนุญาตไปเปิดไฟก่อนครับ แล้วก็ได้ไปเปิดไฟมาละ นี่ ตัวแรก อันนี้เป็นตัวอะไรครับ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ น่าจะเป็นตัวในตัวอะไรสักอย่าง รับพวกหัวนับขาก็ขยับได้ปกติ นี่ตรงนี้ก็ถอดได้นี่ครับ นี่เป็นแบบว่าเลโก้นะครับ ก็เป็นอาวุธนะครับ อาวุธ น่าจะเป็นของประจำตัวตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับ มีผ้าปิดปากด้วย นี่เขาสกรีนมาเลยนะครับ นี่ อันนี้มีหนึ่งหน้านะครับผม เท่มาก นี่อันนี้ก็จะเป็นผมถอดได้ มีข้างหลัง โอเค ตัวต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นกัปตันมาเวลนะฮะ กัปตันมาเวลนี่น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เพราะว่าผมยังยาวอยู่นะครับ นี่ กัปตันมาเวล นี่ข้างหลัง ก็ผมนี่อะไร นี่ครับ นี่สามารถถอดได้ก็มีสองหน้านะครับ หน้านี้กับหน้านี้ โอเค ขยับได้เหมือนตัวนี้แหละครับ ขยับแขน ขยับขาได้ ขยับหมุนหัวได้นะครับ โอเค ตัวต่อไปนี้ น่าจะเหมือนจะเป็นตัวใน X-Men หรือไม่ก็ comic เลย อันนี้ผมไม่รู้จักอะนะครับ แต่มันเท่มากเลย มันอัศวินเลยเนี่ยดูดิ ดูหมวกผ้าคลุมมัน นี่ข้างหลัง นี่ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มานะ โอเค หมวกก็ถอดได้ นี่เป็นหนึ่งถอดหมวกให้ดู นี่เป็นแบบคล้ายๆมิสเตอร์ริโอ มิสเตอร์ริโอเลยนะฮะ นี่หมวกของเขานะ สีทองมาเลยนะ ค่อนข้างที่จะเท่มาก โอเค ในแบบทองสีเหลือง นี่ พอใส่ก็จะดูแบบอัศวินมาเลย โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็มีสั้นๆนะครับ โอเค นี่ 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 แบบต่อสู้ เหมือนตัวนั่นเลย ที่มันเป็นแม่เหล็กอะ ฮู้ จ้า เจ้าเนาะ ชุบ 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 อู้ ฉันมาแล้ว แม่มาแล้ว อู้ อุ้ย ทำไม อู้ อู้ ฉันน่ะคือกัปตันมาเวล ผู้ที่สวยที่สุดในโลก แน่นอน เชื่อ อุ๊ย ไอ้เธอทำร้ายฉัน โทษที ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิง โอ๊ย แอะ แอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย